สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไปเป็นส่วนของว่าเป็น dungeon นะคะ dungeon ในแพบ dungeon ใน map พื้นที่ใหม่ <laughs> dungeon ใน map เฉยเลย dungeon ใน map พื้นที่ใหม่ อันพวกนี้เป็นสัญลักษณ์ของกิจกรรมนะคะ กิจกรรม เรียกว่า อะไรนะ เส้นทางความทรงจำนะคะ ก็น่าจะจบไปแล้วตอนที่เราเอาคลิปนี้ลง แต่จะพูดถึง ส่วนสำคัญของอันนี้ก่อน เราจะไปเปิด dungeon ซึ่งเป็น dungeon แบบท้าทายหนเดียว ก็รางวัลก็จะมีตามนี้นะคะ ทั้งสอง dungeon รางวัลก็จะ มีเปลี่ยนไปคือ artifact ที่ได้เป็นอันนี้เป็นขนนกและอันนี้เป็นดอกไม้นะคะ แต่ artifact ชิ้นนี้ก็คุณสามารถหาได้อยู่แล้ว <laughs> มันก็จะถ้าคุณไปท้าทายไม่ใช่ dungeon นี้ รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหม ใช่ มันคือ dungeon ตรงนี้นะคะแต่มานอกเรื่องอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปท้าทาย dungeon นี้ก่อนนะคะ บ่อแห่งการล้างบาปกล่าวกันว่าเป็นบ่อน้ำที่สามารถชำระล้างมลทินทั้งหมดได้เอางองูขึ้นไปรบกวนหน่อยนะคะ และเชื่อมต่อกับทะเลในผืนโลกได้ บางทีอาจจะเป็นเพราะกลิ่นอายและความทรงจำที่คล้ายคลึงกันทำให้มันยังคงเป็นสัตว์ร้ายที่กลืนกินเศษซากของสิ่งมีชีวิตมหึมาทั้งหลาย สิ่งมีชีวิตมหึมาทั้งหลาย น่าจะพูดถึงพวกแบบ monster ทั้งหลายที่ทางน้องพูดแห่งพูดดอกไม้เขาเรียกว่า อะไรนะ monster เดฟอะไรของเขาใช่ไหมทีนี้วิธีมาก็คือคุณ warp มานะคะแล้วก็ warp มาตรงนี้ warp มาใหม่ก็ได้ เสร็จแล้วเห็นต้นไม้นั้นไหมคะ เดินขึ้นไป จริงๆมันมียืดยืด แต่ว่า เราค่อยไปยืดนั่นไงมันมียืดยืดนะคะ ยืดไปเลยคุณ ยืดไป ระหว่างนี้จริงๆถ้าใครมาตาม quest ควาเรนานะคะ คุณก็ถ้ามาตรงต้นบาซัมนี้นะคะ บาซัมมันเป็นต้นไม้หรือมันเป็นชื่อเนินเนี่ยจำไม่ได้แล้วก็เขาจะนาเซจูน่าจะพาเราเข้าไปในถ้ำนั้น แต่ว่าเรามาอันนี้คุณ อันนี้มันย้ายได้นี่ ย้ายได้เหรอ ย้ายไม่ได้หรือเปล่า เอาโสรัตมาย้ายได้ dungeon พวกนี้ อันนี้ไม่ต้องมีการท้าทาย เรียกว่าไม่ต้องมีการ puzzle อะไรก่อน เพราะงั้นเราเข้าไปท้าทายเลย มันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเงียบงันนะคะ นี่ก็อารัมภบทชยาวเชียว ที่พักพิงชั่วคราวที่ตั้งอยู่นอกทุ่งดอกไม้สร้างขึ้นโดยนักบวชผู้รักษา ธรรม ในสมัยโบราณ ทำไมธรรมต้องรักษาด้วยเหรอ วีรชนและผู้แสวงบุญที่กลับมาจากต่างแดนจะต้องถือศีลอดและอาบน้ำเพื่อชำระล้างมลทิน เพราะมีการกล่าวกันว่า เฉพาะผู้ที่สะอาดและบริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะเข้าสู่วิหารของเจ้าแห่งหยาดอมฤตได้อ้อ รักษาธรรม ครับ Recommend ธาตุไม้และธาตุน้ำนะคะ แล้วก็เลเวลที่แนะนำ90 แต่ว่า เราว่าตอนนี้ทีมเราก็ยังไหวอยู่นะคุณเขาบอกว่าเลเวลทีมในตอนนี้ค่อนข้างต่ำจริงๆสักครู่นะเราดื่มโอ้โห เราว่าเราต้องการตัวช่วยเพิ่มอะคุณ แต่ว่าคุณคาเวก็น่าจะพอสู้ได้นะคะถ้าไม่ได้คิดว่าต้องแบบว่าฉันเสียเวลามากอะไรประมาณนี้งั้นไปไปไปอ๋อ dungeon แบบนี้จะเป็นท้าทายครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีกล่องให้เก็บทอ แต่ยังไงเราก็จะได้นี่แน่ นี่แน่ปาดไปก่อน2รอบแล้วก็พี่เชลมา อุ้ย แป๊บนึงใส่คุณหมอไปก่อน ไม่น่าช่วยอะไรเท่าไหร่ แล้วก็คุณคาเวเปิดได้ค่ะนี่แน่ โอ้โห เธอมาซะแบบนี้อ่ะ มาตรงนี้มา <laughs> อด ไม่ยังไม่พร้อมแป๊บนึงแป๊บนึง อยู่ไปก่อน นี่มาปาดได้แล้วพร้อมปาดอ่ะ เฮ้ยไป นี่แน่ ไปเป็นไร วิอันนี้เราสามารถทำลายแล้วมันจะอ่อนแรงลงคุณ อ่อนแรงแล้ว หมดแล้วพอดี
夫人寛大です。
โอ้โหแล้วเขากิ้ง <laughs> กิ้งแบบว่า คาเวช่วยหน่อยครับ นี่ละกัน จริงๆน่าจะเอาตัวธาตุอื่นมาใช่ไหมคุณ โอ้โหคาเว ระเบิดมะเฟืองให้หน่อย เอาหมอมาดีกว่าคุณ ได้ไหมล่ะ ระเบิดหน่อยครับ <laughs> นี่พี่เชล แล้วก็ เงียบเงียบ เฮ้ยเรียบร้อยพอดีคุณ นี่ไงเราก็สู้ได้นะ เปิด งำ เรียบร้อย เสร็จเราก็เป็นการท้าทายเล็กๆน้อยๆสั้นๆนะคะหมดแล้วคุณแค่นี้แหละจบ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปหน้าก็จะเป็นอุ้ยมี quest ตรงนั้นด้วยเดี๋ยวเรา แวบๆขึ้นไปดูนะคะ quest น่าจะอยู่ข้างล่างคุณ เดี๋ยวเราค่อยแวบไปดูทั้งนี้ทั้งนั้นขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีไลฟ์สดแต่ว่ายังอยู่ในช่วงที่ว่าตกลงว่าเราจะ วันไหนดีนะคะเดี๋ยวถ้าลงตัวแน่ใจอะไรเมื่อไหร่ก็มีการประกาศเร็วๆนี้นะคะประกาศอย่างไรก็ คงลงประกาศในช่องเนี่ยแหละใน channel เราทั้งนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ
別の天中中に分け与えられた楽園エデン。
เราพูดไปยังนะชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้เนี่ย
私断罪の皇女は。
พูดไปตอนนี้แล้วกันแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ